ดูแลเจ้าคุณพันหน่อยนะครับ ชนะ100,000มาเมื่อวาน ผู้สู้เก่งนะครับ อายุดีด้วย ไอเราหลังแตกหมดเหมือนกัน แต่เราก็ <coughs> ผ่านมาได้นะครับ ด้วยแข้งที่พิสดารนะครับ ก็ยังกินกล้วยได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าคุณหารนะครับ กับแม่สายเจ้าช่อ3 ล้านของเสียขวัญนะครับ ที่ผมเก็บไว้ตั้งเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับ ตัวนี้ 4-5 เที่ยวแล้วนะครับ ชนไก่เชิงด้วยกัน 3-4 เที่ยวนะครับ แล้วก็พม่า ผู้สู้เก่งนะครับ อายุดีด้วย แล้วก็ รอบดีนะครับ เมื่อวานเบียดกัน300 กว่าตลบนะครับ แต่ว่าเราก็แซงเข้าป้ายได้นะครับ เดี๋ยวดูสภาพก่อนอาจจะพักก่อนนะครับ